สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับช่องเก่งกินแซ่บอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้เก่งจะพามาทำเมนู ตำส้มตำปลาร้าโคตรพริกนะเพื่อนๆวันนี้เผ็ดๆนะครับ กินแก้มด้วยท้องปลาแซลมอนทอดกรอบนะเพื่อนๆมาครับ ไปตำกันเลยครับแซ่บๆเลยครับ มาครับเพื่อนๆขั้นตอนแรกก็ ปอกมะละกอกันนะครับปอกเสร็จแล้วก็สับนะครับ พอปอกอย่างนี้เสร็จแล้วก็นำไปล้างนะครับ พอล้างเสร็จแล้วก็นำมาสับนะครับเพื่อนๆ เอาพริกกับกระเทียมใส่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ตำ ตำพริกพอแหลกนะเพื่อนใส่น้ำปลาร้าก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ผงนัวครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ ต่อด้วยมะนาวครับ เสร็จแล้วก็เอาเส้นมะละกอนะครับลงไป ชิมรสชาติครับเพื่อน ใส่มะเขือเทศครับ เติมน้ำปลาร้านิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อน จัดจานเลยครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องเก่งกินแซ่บอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้เก่งจะพาเพื่อนๆมากินเมนู ส้มตำปลาร้าเผ็ดๆนะครับส้มตำปลาร้าโคตรพริกนะเพื่อนๆพริกแห้งนะฮะ เสร็จแล้วก็มี ทอดท้องปลาแซลมอนนะครับเพื่อนๆยั่วๆเลยนะครับกินกับนะครับ พูดไปกลืนน้ำลายไปนะครับมาแซ่บๆด้วยกันนะเก่งครับเพื่อนๆมา ลุยเลยนะครับคำแรกขออนุญาต จัดส้มตำก่อนเลยนะครับ อืม อืม กินกับข้าวเหนียวเช่นเคยครับ กับน้ำปลาร้าครับ ผักแก้มก็มี สลัดคอส กรีนโอ๊กเรดโอ๊กมีมะเขือด้วยมัน อืม ส้มตำ ปลาร้ายั่วๆพริกเผ็ดๆ อืม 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 เผ็ดน่าดูครับ เช่นเคยครับข้าวเหนียวคนกรุงเทพครับ <laughs> ไม่มีกระติบนะมัน อืม คำใหญ่ๆครับ อืม อืม แบบ ผักกรอบมากครับมันมันฟินมาก อืม แซลมอน ท้องแซลมอนมันมันกรอบๆ อืม ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆครับ อืม อืม มาครับเพื่อนๆแซ่บๆด้วยกันกับเก่งนะครับ อืม ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อย อืม อืม กินกับส้มตำนะครับปลาแซลมอนไม่ได้หมักเค็มนะครับมัน หมักแบบ มาเพื่อนๆทานข้าวเที่ยงด้วยกัน อืม อ่าเรียบร้อยครับเพื่อนๆสุดท้ายนี้ก็ต้อง ขออนุญาตลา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 วาสันนิลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเช่นเคยนะครับถ้าชอบกดไลค์และใช่กดแชร์นะครับที่สำคัญกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเก่งกินแซ่บด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมจนจบคลิปขอบพระคุณครับ